สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หญิงค่ะที่ปรึกษาการขายจากโตโยต้าเดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงก็จะพามาชมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ลูกค้าก็เคยถามหาอยู่เหมือนกันนะคะ แนะนำกันก่อนค่ะ รุ่นนี้เป็น Fortuner นะคะ เป็นตัวเจ็ดที่นั่งของเราค่ะ แล้วก็รุ่นที่มารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็น Fortuner สองจุดแปด นะคะ เป็นอ่า Legender สองจุดแปด เป็นตัวขับสี่นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครหลายคนนะคะ อยากได้ตัวขับสี่นะคะ แบบที่ยังไม่มีชุดแต่งนะคะ ก็คันนี้ก็แนะนำได้เลยค่ะ และและราคาเจ้าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ก็คันนี้นะคะ ราคาเรารวมสีขาวมุกหลังคาดำมาให้แล้วนะคะ และเจ้าตัวนะคะกับเครื่อง สองพันแปด ค่ะ มีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังสนใจอยู่นะคะ หญิงก็จะมีของแถมมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ซึ่งยังไม่มีติดมาให้กับตัวรถค่ะเดี๋ยวหญิงแถมไปให้ด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีลักษณะหน้าตานะคะ แล้วก็ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาชมรอบคันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ดูทางด้านหน้าก็จะมองไม่เห็นถึงความแตกต่างนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะ เราจะสังเกตที่ทางด้านหลังค่ะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ซึ่งไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวครอบไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ใช่สีดำเงานะคะ จะมีเซ็นเซอร์นะคะมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ทางด้านไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่ทางด้านล่าง ส่วนกระจังทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะ อยู่ทางด้านหน้า แล้วก็ทางด้านใต้โลโก้นะคะ ก็จะเป็นกล้องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันค่ะ แล้วก็แผงรังผึ้งนะคะ ก็ใช้ระบายความร้อนนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่องค่ะ ไว้รับลมนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่อง ก็สวยเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยู่ก็ติดต่อได้ ก็ตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางค่ะ ล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ เป็น สีเทาดำนะคะ ตัดกับสีเงินนั่นเอง ซึ่งตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะมีขนาดนะคะ แล้วก็ยางค่ะ อยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนตัวกันสั่นสะเทือนนะคะ ทางด้านหน้าก็จะเป็นปีกนกอิสระคู่ค่ะ พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็คอยสปริงนะคะ ดิสเบรกนะคะ ก็จะเป็นดิสเบรกมีครีบระบายความร้อนให้ด้วยค่ะ ก็ทางด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็น สีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะคะ มีเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะเป็นไฟ welcome light นะคะ มาให้ด้วยค่ะ ส่วนตัวหลังคาสีดำนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเราไม่ได้แรปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถมาเลยค่ะ จะมีราวหลังคามาให้นะคะ มาดูทางด้านด้านหลังกันบ้างค่ะ ทางด้านด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีเป็นครีบฉลามนะคะเสาอากาศครีบฉลามมาให้ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ที่ปัดน้ำฝนโลโก้นะคะ แล้วก็ คาดนะคะ เป็นสีแถบสีดำนะคะ ทางด้านหลังค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือจะบ่งบอกนะคะ ว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด นะคะ เป็นรุ่น Legender นั่นเองค่ะ ส่วนขับสองขับสี่ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์บ่งบอกนะคะ ว่าคันนี้ก็คือตัว สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะมาให้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์มี ห้า จุดนะคะ อยู่ทางด้านหลังนั่นเอง ไฟนะคะก็จะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น sequential shift ด้วยแต่หญิงเปิดทางด้านหลังให้ดูนะคะ ก็ทางด้านหลังนะคะ ก็สามารถที่จะวางของได้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นตัวไฟนะคะมาให้ มีแอร์แถวที่สามด้วยนะคะ ก็แถวที่สองก็มีแอร์เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านด้านในกันบ้างนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ แล้วก็เราจะมีเป็นตัว blind spot นะคะ แจ้งเตือนมุมอับ มาให้ด้วยค่ะ พอเปิดทางด้านประตูเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้สีสวยนะคะ ก็เป็นสีออกสีเนื้อขาวนะคะ จะเป็นวัสดุหนังมาแล้วเช่นกันค่ะ การตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ การปรับพับกระจกนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ มี การปรับการมองเห็นนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีกระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ สองจุดแปด นะคะ ก็ได้เป็นลำโพงของ เจ บี แอล ด้วยนะคะ ทางด้านเบาะคนนั่งนะคะ ก็จะเป็นวัสดุหนังนะคะ สีเนื้อขาวค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ เราก็มีสครับเพจมาให้แล้วนะคะ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางแก้ว ก็จะมี เซ็นเซอร์ต่างๆนะคะอันนี้ปิดแจ้งเตือนเซ็นเซอร์นะคะ ปิดประตูท้ายค่ะ ที่เปิดฝากระโปรงค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน คันเร่งนะคะ ทางด้านล่าง หน้าจอนะคะ วิทยุตัวนี้ตัวใหม่แล้วเนาะปรับนะคะจากแปดนิ้วเป็นเก้านิ้ว หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ แล้วก็จะมีตัว Paddle Shift นะคะ แล้วก็เป็น Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ หญิงขออนุญาตกดให้ดูทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อนะคะกับทางวิทยุค่ะ แล้วก็ทางด้านฝั่งขวานะคะ เราจะเป็นการปรับที่หน้าจอเรือนไมล์นะคะ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนการชนด้านท้ายให้ด้วย ทางด้านวิทยุนะคะที่เราปรับมาใหม่เลยนะคะ ก็คือปรับวิทยุนะคะจากแปดนิ้วนะคะ เป็นเก้านิ้วให้ แล้วก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แบบไร้สายอีกด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดูเป็นตัวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเมื่อกี้ก่อน ตรงนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะสามารถดูได้เลยนะคะ รอบคัน หรือปรับการมองเห็นได้ค่ะ ว่าเราจะอยากเห็นตรงส่วนไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้เลย นี่เลยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto นะคะ ก็ซิงก์กับโทรศัพท์นะคะ มี Miracast ให้ด้วยค่ะ หรือว่าจะกดตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ Miracast ก็คือ <coughs> โทรศัพท์ลูกค้านะคะ ต้อง เอ่อมีฟังก์ชันที่เชื่อมต่อนะคะ กับทางวิทยุ Miracast ได้ด้วยนะคะ <coughs> ถัดมานะคะ <coughs> ก็จะเป็นตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ที่ปรับความเย็นนะคะ อิสระซ้ายขวานะคะได้เลย ก็จะมีช่วยทางลาดชันนะคะ มีที่ชาร์จไฟให้ขนาด สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านล่างจะเป็นแท่นชาร์จไวเลสไร้สายค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับ ขับสองขับสี่นะคะ two high four high four low นะคะ ก็ หมุนนะคะ เพื่อที่จะปรับ ส่วนตัวทางด้านฐานเกียร์นะคะ ก็จะ อันนี้หญิงไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะคะ ฐานเกียร์นะคะก็จะเป็นลายไม้แบบ Galaxy Black นะคะ พร้อมกับแถบสีเงินนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้นะคะ มี Eco Normal Sport นะคะ มีการลื่นไถลให้ ส่วนเบรกมือนะคะ ก็ยังเป็นเบรกมือแบบแมนนวลอยู่ค่ะ ก็ที่เก็บของนะคะ เป็น cool box ให้ด้วย เบรกมือแมนนวลนะคะ ก็ข้อดีเลยนะคะ ก็คือมั่นใจค่ะ เราไม่ลืมแน่ๆ เราเห็นเลยนะคะ ว่าเราดึงไว้ไหม และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซ่อมง่ายด้วยนะคะ ในเรื่องของราคาก็เรียกได้ว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่ได้จุกจิกด้วยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ทางฝั่งคนนั่งมีกระจกแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยค่ะ ก็ทางด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็นไฟนะคะ มีที่เก็บแว่นมาให้ด้วย แล้วก็ม่านบังแดดทางฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็มีไฟมาให้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านกระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นตัดแสงนะคะ อัตโนมัติด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมี Dynamic Radar Cruise Control นะคะ เป็นควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านด้านหลังกันบ้างค่ะ ทางด้านด้านหลังนะคะ เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอกับแผงประตูนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ สีเบจนะคะ ตัดกับสีดำค่ะ แล้วก็เดินด้ายนะคะ ด้วยสีเทาดำ มี Fortuner มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีที่ล็อกเด็กด้วยนะคะ ด้านในเปิดไม่ได้ ด้านนอกเปิดได้ค่ะ ก็กันเด็กเล่นประตูค่ะ มีที่วางแก้วนะคะมาให้ มีสครับเพจนะคะ อันนี้หญิงพับเบาะให้ดูนะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูแถวที่สามก่อน นี่เลยค่ะ ทางด้านแถวที่สามนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะหญิงได้ลองขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ ก็หญิงสูงร้อยหกสิบนะคะ ในช่วงที่วางขาค่ะ ก็ไม่ติดมากนะคะ ไม่ติด ไม่ติดแหละ เข่าไม่ติดแหละนะคะ แต่ถ้าสูงกว่าร้อยหกสิบเข่าติดแน่นอนค่ะ ก็แถวที่สามนะคะ ก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ ก็ ในตัวของทางด้าน แถวที่สองนะคะ ก็จะมีแอร์มาให้เช่นกันนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่หญิงขออนุญาตพับเบาะขึ้น อึ๊บ พอพับเบาะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ก็ เป็นสีเบจเช่นกันค่ะ ทางด้านตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟนะคะ อันด้านล่างจะเป็นปลั๊กนะคะ ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์ค่ะ ก็ชาร์จไฟตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็วางโทรศัพท์ทางด้านบนได้นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะสำหรับทางด้านหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หญิงพามาชมแล้วนะคะ กับเจ้า Fortuner นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปด นะคะ เป็นตัวขับสี่นั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมโปรโมชั่นของหญิงค่ะ หญิงมีส่วนลดให้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมของแถมมาตรฐาน แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกหน้าหลังแถมให้อีกด้วยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ชมคลิปแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยเดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอเจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ